ใครบ้างที่ทำยอดวิวได้เกินหมื่นวิว โดยฟลุกนะ ไม่ใช่การยิง ad ขึ้นนะคะ มีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำถามครูถามว่าหมื่นวิวใน TikTok คุณได้อะไรบ้าง คุณได้อะไรกับมัน ใครตอบครูได้ คอมเมนต์ได้ ใครตอบครูได้ เมนต์เข้ามาได้นะคะ ช่องไหนไปไปตัดวิดีโอแล้วก็แคปส่งมาให้ครูทางไลน์ก็ได้นะคะ ครูอยากรู้ว่าใครที่ทำได้หมื่นวิวขึ้นไป คุณได้อะไรบ้าง คุณได้เงินไหม คุณได้คนรู้จักหมื่นคนจริงเหรอ ไม่จริงนะคะ เขาเขาเห็นคุณแป๊บเดียวเขาลืมแล้ว เพราะว่าถ้าคุณไม่ใช่บุคคลในวงการนั้นจริงๆ เขาเขาจะลืมคุณ ดาราบางคนน่ะ ยังเล่นละครช่องสามช่องเจ็ดอย่างเงี้ยเขาเล่นอยู่นะ แต่เขาไปถามใครบางคนไม่รู้จักเขาเยอะนะ คุณเคยเห็นดาราที่เขาเดินไปถามเด็กที่สยามป่ะ เด็กรุ่นรุ่นแบบมหนึ่งมสองอะไรเงี้ย แต่เขาเล่นเป็นรุ่นพ่ออะถามว่ารู้จักพี่ไหมแต่เขาไม่รู้จักอะไรเงี้ย เยอะแยะนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณไม่หากลุ่มเป้าหมายของคุณให้ถูกต้องจากการค้นหาตัวคุณให้ชัดเจนอ่ะ คุณไม่มีทางเลยค่ะ ที่คุณจะเลิกทำงานได้ คุณจะต้องทำงานแบบนั้นไปจนตาย ไม่ว่าจะเป็นงานประจำนักธุรกิจอะไรก็ตาม คุณต้องเอาแรงเวลา ความสามารถไปแลกเงิน และคุณหยุดมันไม่ได้ด้วยนะ เมื่อไหร่ที่คุณหยุดรายได้คุณจะหาย เพราะฉะนั้นวันนี้คุณต้องกลับมาที่ตัวคุณว่าคุณมี passion เรื่องอะไร passion หรือความรักที่จะทำไม่จำเป็นต้องเรื่องเดียว มีหลายเรื่องได้ แต่ทำให้มันโตไปทีละเรื่องนะคะ